สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวราสรพรหมดี อาสาสมัครธุรการการเงินและบัญชี ศูนย์สร้างสุขทุกวัยลาดกระบัง วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำกิจกรรมที่จัดภายในศูนย์สร้างสุขทุกวัยลาดกระบัง ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ นายณัฐศาสตร์ดันคงมีครับ อาสาสมัครศูนย์สร้างสุขทุกวัยลาดกระบังนะครับ วันนี้ฟิตเนสเปิดให้บริการแล้วนะครับ ก่อนจะมาใช้บริการฟิตเนสมาทราบกันดีกว่าว่ามีกฎอะไรบ้างครับ กฎระเบียบข้อแรกนะครับ คือการแต่งกาย ควรใส่เสื้อมีแขนหรือเสื้อกีฬานะครับ ไม่ควรใส่เสื้อแขนกุดหรือ sport bra กางเกงขอเป็นกางเกงขายาวนะครับ หรือเลยกว่าหัวเข่านะครับ ไม่ควรใส่กางเกงขาสั้นมา เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ข้าราชการครับ ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองนะครับ การให้บริการฟิตเนสนะครับ จะแบ่งเป็นรอบๆ รอบละหนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที มีทั้งหมด ห้ารอบนะครับ ควรพกผ้ามาสองผืน ผืนแรกไว้เช็ดเหงื่อนะครับ ผืนที่สองไว้เช็ดอุปกรณ์หลังเราเล่นเสร็จนะครับ ข้อสามนะครับ ระหว่างใช้บริการฟิตเนสนะครับ ควรสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ควรเว้นระยะห่างอย่างเหมาะสมตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ กิจกรรมโยคะนะครับ เปิดให้บริการแล้วนะครับ โยคะผู้สูงวัย เปิดให้บริการวันอังคารกับพฤหัส เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับ โยคะเพื่อสุขภาพนะครับ เปิดให้บริการวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุพิษมารยาทเป็นอาสาสมัครประจำศูนย์สร้างสุขทุกวัยลาดกระบัง ขณะนี้นะครับกิจกรรมเทเบิลเทนนิสได้เปิดให้บริการแล้วนะครับ โดยมีการเรียนการสอนสำหรับสมาชิกทั่วไปและเยาวชนนะครับ โดยที่สมาชิกทั่วไปและเยาวชนสามารถมาใช้บริการได้แล้วนะครับ
ใช่ไหม อยู่กันคงไม่ได้ค่ะฉันไม่รู้ไม่รับบอกรักเธอไป
ครับกิจกรรมดนตรีสากลสำหรับเด็กเยาวชนนะครับ เปิดให้บริการแล้วนะครับ กิจกรรมของเราจะมีทั้งหมด สาม วันนะครับ วันแรกวันศุกร์นะครับ วันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ วันเสาร์นะครับ เราจะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงนะครับ ช่วงเช้า สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกานะครับ และวันอาทิตย์นะครับ ช่วงเช้า สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา
สำหรับกิจกรรมของศูนย์สร้างสุขทุกวัยลาดกระบังยังคงมีอีกหลายกิจกรรมให้ทุกท่านได้เข้ามาใช้บริการนะคะ ท่านสามารถสอบถามข้อมูลได้ทางเพจศูนย์สร้างสุขทุกวัยลาดกระบังในในการใช้บริการกิจกรรมต่างๆ ทั้งการสมัครสมาชิก ระเบียบการใช้บริการค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ทาง inbox ของเพจศูนย์สร้างสุขทุกวัย รบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ศูนย์สร้างสุขทุกวัยลาดกระบังด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ